โรงเรียนชุมชนบ้านแห่
ผมชอบกินปลาครับ
สาพัฒนาเยาวชนไทย
ผมชอบใบบัวค่ะ ผมชอบต้นตาลครับ
สร้างคนดีมีจิตอาสารู้วิชาก้าวนำสมัยมีวินัยด้วยหัวใจ
หนูชอบกินกล้วยค่ะ หนูชอบวอลเลย์บอลค่ะ
ผมชอบไก่ชนครับ ปู่ย่าผมย้ายมาจากบ้านหนองไฮ
บ้าน
มาตั้งเป็นบ้านโนนสวรรค์ครับ
เสริมเรียนรู้เชิดชูสถาบัน
อาม่าหนูเป็นคนจีนหนูเป็นคนไทยเชื้อสายจีนค่ะ
น้อมนำศาสตร์พระราชา ชาติศาสนายึดมั่น
บ้านแพมีศาลปู่ พญาแรดค่ะ
สร้างสรรค์สังคม
บ้านหนูมีประเพณีบุญข้าวจี่ค่ะ
ยั่ง เลืองฟ้างามเด่น
บ้านหนูมีประเพณีบุญข้าวสากค่ะ
เล่นพิณเก่งครับ
เรื่องสวยเย็นงามเด่นเป็นสง่า
ยายผมเว้า หยาได้ครับมี
โรงเรียนชุมชนบ้านแฮด
มีกินตำสอนไหลครับ
ตาผมทำปุ๋ยคอกอัดเม็ดครับ
พัฒนา เชี่ยวชาญศึกษารู้วิชา
โรงเรียนหนูมีต้นจำสาค่ะ
โรงเรียนผมมีต้นแต้ครับ
โรงเรียนหนูตาลครับ
โรงเรียนหนูมีน้าขอกำค่ะ
โรงเรียนหนูมีสภา
โรงเรียนชุมชนบ้านแฮ การศึกษาพัฒนาเยาวชนไทย สร้างคนดีมีจิตอาสารู้วิชาก้าวนำสมัยมีวินัยด้วยหัวใจใฝ่คุณธรรม โรงเรียนชุมชนบ้านแฮ ส่งเสริมเรียนรู้เชิดชูสถาบัน น้อมนำศาสตร์พระราชาชาติศาสนายึดมั่นสร้างสรรค์สังคมยั่งยืน เลือง